สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Kru Eyely อีกแล้วนะคะ ยังอยู่ในเรื่องของการทำ E-Portfolio อยู่ค่ะ อี พี นี้นะคะ เราจะมาว่าด้วยเรื่องของการใส่ Layout นะคะ แล้วก็การเพิ่มหน้าเว็บนะคะ รวมไปถึงการปรับแต่งข้อความใน Google Site หรือว่า E-Portfolio ของเรานะคะ มาเริ่มกันที่การเพิ่มหน้าเว็บก่อน ถ้าเราทำ Portfolio ที่เป็นเล่มนะคะ เราก็ต้องมีจำนวน สิบ หน้าเนาะ หน้าเว็บของ E-Portfolio ก็เหมือนกันค่ะ ก็ต้องมี สิบ หน้าเหมือนกัน วิธีการเพิ่มหน้าเว็บใน Google Site หรือว่าในตัวนี้นะคะ วิธีการก็คือเห็นแถบเครื่องมือด้านข้างไหมคะ จะมีคำว่าแทรกหน้าเว็บแล้วก็ธีม ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่า page นะคะ อ่ะ ไปที่หน้าเว็บหรือว่าเพจนะคะ อ่ะ ก็จะมีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านล่างค่ะทุกคน คลิกที่เครื่องหมายบวก เพิ่มหน้าเว็บใหม่นะคะ New page นะคะ New page ย้ำอีกครั้งว่า New page เพราะว่านักเรียนหลายๆคนหรือว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยชอบแบบสร้างเมนูใหม่ขึ้นมา สร้างลิงก์ใหม่ ซึ่งมันจะใช้ไม่ได้ หมายถึงว่าไม่ใช่ใช้ไม่ได้แบบนั้น คือมันจะมีแค่หน้าเมนูขึ้นมา แต่ว่ามันไม่มีหน้าเพจขึ้นมา แบบนั้นไม่เอานะคะ ต้องกดเครื่องหมายบวก อ่า บวกอีกครั้งนะคะ แล้วก็หน้าเว็บใหม่หรือว่า New page นะคะ New page อ่า แล้วก็เขาก็จะขึ้นมาว่า New page แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ตั้งชื่อหน้าแรกน่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลส่วนตัว อ่ะ กดเสร็จสิ้น เห็นไหมคะ เราก็จะได้หน้าเว็บใหม่ขึ้นมา แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมแทรกภาพหน้าปกลงไปด้วยนะคะ หน้าเว็บใหม่ก็อย่าลืมแทรกภาพหน้าปกลงไปด้วย เพราะว่าเป็นการแทรกนะคะ ทุกคนไม่ใช่เป็นการ duplicate หน้าเนาะ อ่า ก็แทรกค่ะ ก็ปรับแต่งให้เรียบร้อยอ่ะ เห็นไหมคะ หน้าข้อมูลส่วนตัวของเราก็มาแล้ว ไปใหม่ค่ะ เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อีกครั้งหนึ่งวิธีการเพิ่มหน้าเว็บอีกครั้งนะคะ ไปที่ปุ่มบวกนะคะ หน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าข้อมูลการศึกษาแล้วเนาะ แล้วก็หน้าเว็บใหม่ก็การศึกษา เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้หมดเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนเลย แล้วก็กดเสร็จสิ้น อีกครั้งค่ะ อย่าลืมแทรกรูปภาพ เพราะว่า ถ้าเราไม่แทรกภาพหน้าปกเข้าไปก่อนเนี่ย ถ้าทำใน iPad เนี่ยนะคะ มันจะไม่สามารถกลับมาแก้ไขอะไรได้แล้ว มันจะยากมากๆ เราต้องไปเปิด Account เราในคอมเพื่อแก้นะคะ โอเค เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ประมาณนี้ในเรื่องของการเพิ่มหน้าเว็บนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Layout การเพิ่ม Layout การจัดการ Layout ของ หน้าเว็บของเรากันดีกว่านะคะ อ่ะ ก็มาที่เมนูแทรกนะคะ ไอ้ตรงที่เป็นเครื่องมือสำหรับการทำงานเนาะ ไปที่เมนูแทรกนะคะ แล้วก็มาที่คำว่า Layout นะคะ ก็จะเป็นการจัดการโครงสร้างของหน้าเว็บเรานะคะ หน้าที่เป็นขอยกตัวอย่างที่เป็นหน้า personal information หรือว่าหน้าข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็ต้องเลือก layout ให้กับ ให้เหมาะกับงานของเรานะคะ หลายๆคนถามว่าแล้วข้อมูลหรือว่า layout ที่เราพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรใน e-portfolio หรือใน portfolio ในการทำ portfolio เราก็จะต้องมีรูปภาพนะคะ ที่เป็นตัวสื่อสาร ข้อมูลหรือว่าผลงานของเรา แต่ว่ารูปภาพอย่างเดียวมันไม่เพียงพอนะคะ บางทีเราก็จะต้องมีเรื่องของข้อความเพิ่มเติมลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่ให้คนที่เขาดูเนี่ยเข้าใจนะคะ เข้าใจว่าเราต้องการสื่อสารอะไรผ่านภาพนี้นะคะ โอเค ในหน้า personal information เนี่ย อย่างแรกเลยก็ต้องเป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ก็ เวลาเขาทำ portfolio เนี่ย เขานิยมเป็นรูปถ่ายหน้าตรงนะคะ ใส่สวมชุดสุภาพ น้องๆนักเรียนก็จะ ขออนุญาตให้เป็น เอ่อ รูปนักเรียนหน้าตรงนะคะ ของชุดต้องเป็นชุดของโรงเรียนไหนคะ โรงเรียนเดิมของเรานะคะ ชุดโรงเรียนของเรา นะ โอเค ก็คุณครูขอเลือกอันนี้แล้วกัน อ่า เลือก layout ที่เป็นรูปหนึ่งรูป แล้วก็ด้านข้างเป็นข้อความ แล้วก็จะได้ layout อันนี้ขึ้นมานะคะ ก็ทำอะไรได้อีกนะคะ ตรง layout นี้เราต้องมาทำอะไร ไหนเมื่อกี้มันเป็นรูปภาพใช่ไหมคะ ก็กดที่ปุ่มบวกเลย เราก็จะเอารูปภาพมาใส่นะคะ วิธีการใส่รูปภาพก็กดปุ่มบวกเนาะ แล้วก็จะขึ้นเมนูนี้ขึ้นมา แล้วก็เลือกรูปภาพจาก Drive นะคะ เลือกรูปภาพจาก Drive แล้วก็เป็นรูปนักเรียนหน้าตรง อ่ะ ไม่มีรูปนักเรียนหน้าตรง ขอเป็นรูปนี้แล้วกันนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็มาในส่วนของข้อความ อ่า ข้อความนะคะ ก็ใส่หัวข้อไปหน่อยแล้วกัน ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ประมาณนี้สามารถทำให้อยู่กึ่งกลางได้ด้วยนะคะ อ่า พูดถึงตรงนี้นะคะ ไอตัว Google Site เนี่ยสามารถปรับแต่งข้อความ เปลี่ยนฟอนต์ ปรับขนาด เปลี่ยนสี จัดกึ่งกลางได้ วิธีการทำอย่างไรนะคะ แล้วก็เลือกข้อความ เลือกข้อความที่เราต้องการปรับแต่งนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นเมนูนี้ขึ้นมาเนาะ ถ้าอยากให้อยู่ตรงกลางก็แตะที่จุดสามจุดแล้วก็นี่นะคะ เลือกได้ให้อยู่ตรงกลาง เปลี่ยนฟอนต์ทำอย่างไรเห็นไหมคะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้นะคะ ซึ่งฟอนต์อันนี้มาจากไหน มาจาก Google Font นะคะ เปลี่ยนสีนะคะ โอเค แล้วก็ใส่ข้อความไปเลย ชื่อ ก็ข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เขานิยมมีใน Portfolio นะคะ น้องๆนักเรียน ที่ขาดไม่ได้น่าจะเป็นชื่อนามสกุล ก็ประมาณนี้นะคะ ในส่วนของการใส่ Layout ก็มี Layout อื่นๆให้เราเลือกใช้งานเยอะแยะมากมายนะคะ ประมาณ เยอะแยะมากมายประมาณ หก Layout นะคะ น้องๆก็ไปปรับใช้กับ E-Portfolio ของตัวเองนะคะ ประมาณนี้ในส่วนของคลิปนี้นะคะ จบที่การใส่ Layout สำหรับข้อมูลใน E-Portfolio นะคะ แล้วก็การปรับแต่งข้อความเนาะ แล้วก็รวมไปถึงการเพิ่มหน้าเว็บด้วยนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะ เหมาะสำหรับที่จะเอาไปใช้งานจริงๆนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ Kru Eyely โดยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับซีรีส์ของการทำ E-Portfolio ของ Kru Eyely วันนี้นะคะ ก็จบลงต่อแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะนำความรู้ที่วันนี้ไอให้ไปนะคะ ไปปรับใช้กับงานของตัวเองในการสร้าง E-Portfolio สามารถใช้ได้ทั้งที่เป็นน้องๆ หนูๆ ที่เป็นนักเรียน แล้วก็หลายๆคนที่ต้องการที่จะศึกษาต่อนะคะ หรือว่าไปทำงานแล้วต้องการเอาพอร์ตแฟ้มสะสมผลงานไปเสนอ เชื่อว่า E-Portfolio ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องมือที่บ่งบอกความสามารถอีกอันนึงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็ไปปรับใช้กันตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมเอาผลงานมาอวดกันด้วยในการคอมเมนต์นะคะ เอาลิงก์มาแปะด้วยนะคะ ถ้าว่างๆเนี่ย เดี๋ยวไอจะเข้าไปดูนะคะ ว่าผลงานของแต่ละคนสวยงามกันแค่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Kru Eyely ด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ